สวัสดีครับผมอภิรุธจากบริษัทวังแดงอินดัสเตรียลซัพพลายนะครับหากคุณกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เราสันนิษฐานได้เลยว่าท่านคงกำลังพบกับปัญหาการใช้ใบเลื่อยสายพานวันนี้เราจะมาแนะนำสาเหตุและวิธีแก้ไขกันนะครับ
ปัญหาใบเลื่อยร้าวร่องฟัน สาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้ ความตึงของใบเลื่อยไม่พอ แรงกด ฟีด มากเกินไป ลูกปืนตัวประคองใบเลื่อย ด้านบนไม่ทำงานหรือสึกหรอ แขนประคองใบเลื่อยอยู่ห่างจากงานมากเกินไป สันใบเลื่อยเสียดสีกับวงล้อพาใบเลื่อย วิธีแก้ไข ดูคู่มือการใช้เครื่องเลื่อยหรือใช้เครื่องวัดความตึงในการวัดความตึงของใบเลื่อย ลดแรงกดหรือฟีดลง ปรับเปลี่ยนลูกปืนตัวประคองใบเลื่อย ปรับแขนประคองใบเลื่อยให้เข้าใกล้กับชิ้นงานมากที่สุด ปรับล้อพาสันใบเลื่อยให้เป็นปกติ
เพียงเท่านี้ปัญหาความยุ่งยากในการตัดการใช้ใบเลื่อยสายพานและเครื่องเลื่อยสายพานก็จะหมดไปสนใจสามารถสอบถามตามที่อยู่ของบริษัทที่ขึ้นด้านนี้นะครับ